มาชมกันต่อครับ มันจะได้หรือเปล่าครับ มันจะตกได้ล่ะ
ขึ้นหมดยังข้างล่างขึ้นหมดยัง
เดี๋ยวป้อมปล่อยปล่อยกัน ยกตรงนี้เข้าไปได้ไหม สิ
งัดงัดงัดข้างล่างก่อน น่าจะเข้าทางนี้ได้
อ่าอ่าเริ่มไปแล้วครับเริ่มได้แล้วอ่าเริ่มไกลแล้วเอ้ยระวัง เอ้ย เดี๋ยวเชื่ออะไรหลายคนไหม ยากนะครับเพราะว่าดินไม่เสมอเนาะ มันจะยุบไปเรื่อยสิ เออ
ข้างล่างลง โอ้ยอีกกัน อีกหน่อยไหม
มันไปโดนดินฝั่งนู้นไง
รีบไปไหน กันไว้เด้อ ป้อมเดี๋ยวป้อมมันนานตรงนี้
เอาเอา เอาบังคับเลยบังคับเอา บังคับเข้าบังคับเข้า รุดเหรอ เอองัดเลยเออ อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง งัดไหมเออระวังระวังเอาฝั่งนี้ก่อนครับแป๊บนึงฝั่งแหลมนี่ฝั่งเนี้ย อ้าวอ้าวได้แล้วได้แล้วอ้าว ได้ยัง อ่าไปแล้ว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 ได้แล้วได้แล้ว อ่าต้องใช้สูตรครับ ไม่ใช้เครื่องมือไม่ใช้เหล็กช่วยมันไม่ได้หรอก มือมันไปมันเหล็กหรอกป่ะ เออ บังคับบังคับด้วยบังคับด้วย อ่ะบังคับเขาอีก อ้าว สิปั่นดูปั่นดูสิปั่นดิ
เดี๋ยวลุดเลยเด้อ เราเลิกลงยังเราเลิกข้างล่างลงยัง
ลงแล้วลงแล้วลงมาได้หมดแล้วนี่เบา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  ไม่ได้ผิดผิดรูผิดรู ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นแล้วบังคับใหม่ก่อนสิขึ้นก่อนป้อมบังคับเขาเด้อแล้วค่อยค่อยค่อยๆลงลุงดันเข้าไปลุงช่วยกันดันเอาแล้วเอาลงน่ะอ่ะ ลุงดันลุงดัน เอาสิลงมา ให้มันโดนให้มันโดน โดนไหม ไม่โดนไม่โดนมันเหยียบบนน่ะเหยียบบนนั่นน่ะ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกนึง อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดินเดินเดินก่อนรอบนึง
อ่ามาเดินไปทางหน้าเดินไปทางหน้า ถอยถอยถอยกันถอยกัน
เดินรถไปเลยนะ
เดินรถเลยสิเดินรถเลย ได้อยู่เอาลงมาลงมาสุดเลย มึงกดฝั่งนู้นดีกว่าไหม กดให้ขึ้นทางนู้นให้ขึ้นมา มันมันเอียงมันมัน ไม่ไม่ลงลงมันเอียงจัดสิกดให้มันให้มันไหลลงมานี่กดฝั่งนู้นไป มันมันเอียงมากไง โอ้เอียงยังเยอะเลยเว้ย อ้าวระวังเด้อ สิกดกดตรงกลางสิตรงกลางสิให้มันเอียงอย่างนี้เลย กดตรงกลางให้ให้ให้เอียงอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่กดให้ขึ้นอย่างนี้นะ ขึ้นขึ้นอย่างนี้เลย เฮ้ย ให้ให้มันสไลด์ไปนู่นเลย อ่ะ เออเออเออ อ่ะเราเดินมาได้ไหม ค่อยๆเดินได้ไหมนิดนึง เดินพร้อมกันเลย
เดี๋ยวลองกันนะ
เออ
เราไว้เนาะ
ฮะ
แต่ไม่ได้ใจกันนะบอ
ก็หันไปให้นู่นมาไงให้มันให้มันเหยียบโดนเลย มาไหม เออ เออมาไหมป้อมอยู่ไหมอีก เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหม เออน่ะอยู่แล้วนี่ได้แล้ว แต่ทำยังไงถึงจะเสมอไงนั่นแหละ อาการสิเดินเดินมา
พร้อมด้วยเลยนะ
ได้ได้ได้มามามา ได้ได้ได้อีกอีกอีก อีกอีกอีก ได้อยู่ได้อยู่
ไปทางไหนได้วะ
ทางนี้ดีกว่า ได้อยู่ได้อยู่อ่ะหลุดไหม
ไล่ ลาลาลา
เดี๋ยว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 
รถรถ
มันไปโดนดินไง สิเวลาเอียงไปมันก็ไปโดนดินอยู่ฝั่งนู้นไงล้อมันทับแต่โดนดินใช่ไหมมันเลย อะไรอะไรให้ดินออกก่อนอะไรก่อนมาทำงี้แหละให้เลยดินดินมันสึกก่อน เออให้มันถูดินไปให้หมดก่อน เอกเอกไปเรื่อยเรื่อย เออ มันมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันโดนมันมันโดนนั้นเราไม่ได้แล้วมันเริ่มเอียงเริ่มเอียงแล้ว เราอยากทำนี่ให้ต่ำลงไหมล่ะให้มันเสมอกัน เดี๋ยวเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นลงลงเอาเอาเหล็กออกสิลงเลย เดี๋ยวต้องเดินเดินเดินหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวไปดูดูข้างหลังกันด้วย จะเดินหนีตรงนี้ก่อนนะ
ได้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 ไปไปไป มันสไลด์ลง ดินไม่เสมอครับเนาะมันเลยมีปัญหา เออ แค่นี้ก็อยู่แหละแต่ว่าดินมันเอียง สิ
เออยกเราจบเกียร์ดินไว้ก่อน
เออเออ
มันเดินไม่ได้มันสไลด์
เอา ก่อนที่ไม้จะมาครับ อ้าว แจ๋วแจ๋วขึ้นอีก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 แล้วพี่อีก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  อีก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  อ่ะพอพอ เอานี่แหละเข้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวซีลงมาเอานี่เข้าก่อนดีกว่า มันจะได้แน่นกว่า นี่ซีต้องเอาข้างนี้ขึ้นไปนี่เอาพวกนี้ลงมาสิเอาข้างในลงมามันจะได้ง่ายอันนี้ไว้งี้แหละ เราต้องเจาะข้างในลงมา เจาะก็ไม่มีเนาะ ขุดข้างในลงมาเงี้ยให้มันสูง เข้าสองข้างเลย งานหนักครับงานหิน ว้า อ่ะค่อยค่อย โอ้เนาะ ตรงนี้ตรงนี้สูงสูงเลยตรงนี้เนาะ ดินไม่เสมอ มันสไลด์นั่นแหละ จะอยู่เท่าเดิมแล้วนี่ <laughs> นี่ฝั่งนี้นี่ตรงนี้ ต้องมีจอบจอบเราไม่มีป่ะ เอา อ่ะใส่ได้แล้วครับแต่ว่าพื้นที่มันไม่เสมอครับมันไม่สม่ำเสมอไม่เราไปเอารถตักดันเลยสิ
ยังไม่รู้
เดี๋ยวเอาตรงนี้แล้วก็ค่อยขยับมาหน้าเนาะ ค่อยค่อยค่อยนั่นใหม่เนาะ ตรงนี้จะสำคัญ ต่ำมากเลย แต่พี่ว่าถ้าถ้าดีก็เซาะดินนะด้วย มันจะสไลด์ลงไหมเนี่ย ต้องไปเอาวางแล้วก็เอานั่นมาเนาะ
วางแล้วไม่เดินนี่ไม่ได้หรอกวางแล้วอันนั้นเอา ยกยกล้อช่วย
อืม น้ำห้วยดาว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ใส่ได้ครับแต่ว่าดินมันสไลด์เล็กน้อยครับเดี๋ยวก็ค่อยแก้ไขกันเอาครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ